มาแล้วครับ พารามิเซียม อืม สามร้อยกว่าเยน จริงๆไม่ต้องซื้อเลยก็ได้ มันอยู่แถวนี้ตลอด เพิ่งรู้เหมือนกัน แต่เวลาซื้อมาแล้ว มีจิงโกะ มีมิจิงโกะด้วยเนี่ย มิจิงโกะนี่ไม่ต้องซื้อเลยก็ได้นะครับ ไปเอาที่นาข้าว อ่า ไปเอาที่นาข้าวช่วงเวลาบ่ายๆโมง บ่ายๆโมงอากาศกำลังอุ่นๆอะไรเงี้ยจะมีมิจิงโกะ ส่วนไอ้พารามิเซียมเนี่ย ไอ้อะไรนะ โทนิว โทนิว อะไรเนี่ย เขาบอกว่ามันอยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้ว มันจะอยู่ตามพวกไอ้ซาก ซากอย่างเงี้ย ไปค้นเจอข้อมูล เนี่ยมันจะอยู่อย่างเงี้ยฮะ ไอ้พวกเนี้ย มันจะอยู่ตามอย่างเงี้ย น้ำที่นิ่งๆอย่างเงี้ย ไอ้พารามิเซียมเนี่ย เราไปค้นได้เนี่ยฮะ เราเอาน้ำจากตรงเนี้ย ไป ไปผสมกับไอ้ เอบีออสเนี่ยฮะ เนี่ยกำลังเตรียมอยู่ กำลังเตรียมอยู่ อืม เตรียมขวดไว้นู่น อืม น้ำที่วางไว้ธรรมชาติเนี่ยมันก็มีพารามิเซียมอยู่เหมือนกัน นี่ไม่ต้องไปหาเลย วางไว้เฉยๆมันก็ปลิวมาตามอากาศ มีอยู่แล้วตักขึ้นมาดู เพียบเลย เพียบเลย ไปซื้อใหม่วะ งง <laughs> ซื้อมาแล้วไม่เป็นไร ซื้อมาแล้วเลย แต่นี่มัน อืม เนี่ย มีมิจิงโกะด้วย มิจิงโกะไม่ต้องไปซื้อเนี่ย มันดิ้นดุกดิกดุกดิกอยู่เนี่ย เห็นไหมฮะ เขาเรียกอะไร หมัดช้างเหรอ หมัดเทศหรือเปล่า มิจิงโกะ หมัดน้ำ อืม เนี่ย มิจิงโกะ ได้เชื้อแล้วเราก็ไปเพาะในน้ำเขียวเนี่ย พอดีอากาศมันเพิ่งอุ่นนะฮะ เนี่ยเพิ่งอุ่นเนี่ยไว้ได้สองสามวันนี่เอง ไม่งั้นไม่มีไข่เลย อันนี้ก็เป็น เนี่ยฮะ พารามิเซียม ใส่ขวดไว้เลี้ยงไว้ ก็ใส่ เอ บี ออส ให้เป็นเชื้อหน่อย เนี่ย ใส่ เอ บี ออส ไว้เป็นเชื้อตรงนี้ฮะ เห็นไหมมี มีอยู่ อืม เนี่ยไม่ได้ซื้อเลยนะ เนี่ยมันมาเอง เจาะรูไว้หน่อยนึง ให้อากาศมันโฟลว์ แค่นี้ อ่า ก็ไม่ต้องให้มันอยู่ที่ ยี่สิบห้าองศากำลังดีก็แช่น้ำไว้หน่อย แช่น้ำไว้ อืม ไม่ให้มันร้อนมาก นี่ทำไว้เพียบ อืม ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ เนี่ย งานตอนนี้ เวิร์นเวอร์ เนี่ยฮะ ย้าย อืม เม็ดใหญ่ ลอดช่องออกไม่ได้ จริงๆเม็ดขนาดนี้กำลังดีนะ ตะแกรงมันรูใหญ่เนี่ยตะแกรงมันรูใหญ่ Overflow อืม กลัวมันจะหลุดก็เอานี่มาอุดไว้หน่อยนึง นะ เนี่ย นี่ เปลี่ยนน้ำ เปิดตรงนี้โชว์ โฟลว์ไม่ ทิ้งมานี่ ปิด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 ก่อน โอเคไอ้น้ำตรงข้างบนนี้มันคลีนคลีนหน่อย ข้างล่างมันก็สกปรกไม่เป็นไร ข้างล่างมันก็สกปรกนิดหน่อย อืมแล้วก็ ถ่ายจากข้างล่างมา ไปอีกทีนึง ลงมาข้างล่างเนี่ย ไอ้พวกนี้เอาไว้อะไรอะเลี้ยงพวกน้ำพวกสกปรกมากๆนี่ก็ เอาไว้พวก อะไรพวกมิจิงโกะพวกอะไรนี่ก็เอาเอาเอา อาจจะใช้ประโยชน์ได้แต่เดี๋ยว ดูก่อนว่ามันจะใช้อะไรได้มั่งน้ำที่เหลือจากการ เหลือจากจากที่เราโฟลว์ทิ้งมาเนี่ยฮะ อันนี้ก็ น้ำเขียวที่เตรียมไว้ ให้ลูกปลาให้มิจิงโกะด้วยห้ามเอามิจิงโกะลงไปในนี้ เอาไปลงเอาลงไปในนี้น้ำเสียหมด น้ำเขียวตายเลย มิจิงโกะมันกินเรียบ มันต้องแยกแยกน้ำเขียวไว้ ครับ วันเวอร์วันเวอร์ เนี่ยฮะ โอ้โหมัน เจอ ไม่ต้องไปซื้อเลยไม่ต้องไปเก็บเอาตามทุ่งนาเลยมันมีอยู่แล้วนี่หว่า ใครอยู่ตรงไหน อืม อืม น้ำใสมองเห็นปลาชัดเจน อัปเดตอัปเดต อืม วันนี้เริ่มอุ่นโอเค วันนี้เริ่มอุ่น นี่ โอเคดูนะครับว่าจะมีพารามีเซียมหรือเปล่าในนี้ ภาษาญี่ปุ่นเรียกอะไรนะโซเรียมชิ ออกเสียงยากมากเลย เนี่ยพารามีเซียมมันดีแล้ว เนี่ยผมจะตัก เอาประมาณนี้นะเดี๋ยวจะทำให้ดูว่า ได้หรือเปล่า พารามีเซียมอยู่ในนี้หรือเปล่า นะครับ โอเคเดี๋ยวจะเลี้ยงให้ดูนะครับ ปึ๊บ ใส่ไปในนี้ อ๋อ ใส่นี้ โซเดียมชิ มามาดูเอาไปสองที สองดูที่แดด มีไหม ส่องยังไง อืมย้อนแสงหรือเปล่า โซเดียมชินี่เห็นไหมเห็นไหม โอเค ขวดที่เตรียมไว้ อันนี้เจาะรูไว้แล้ว เอานี่เอานี่โอเคอันนี้มันน้ำเปล่า เจาะรูไว้ให้มันอากาศ โฟลว์นิดหน่อยเดี๋ยวจะจะดูจะเลี้ยงอยู่นี่ฮะใส่ เอ บี เอส ไว้แล้ว น้ำเปล่า ใส่ เอ บี เอส ไว้เลี้ยงไว้ เทน้ำทิ้งหน่อย โอ้โห นี่มีใบไม้ด้วย นะ จะได้รู้ว่านี่คือเราเทสดูว่า มันมีอยู่ป่ะ ไอ้พารามิเซียมวันหลังเราไม่ต้องไปซื้อมัน ซื้อนี่เนี่ยบางทีเป็นพันเยนเลยนะ โอ้ นี่มันอยู่แถวบ้านนี่เอง เนี่ย มีจิงโกะ มาเองนะครับ <laughs> ไม่ได้ไปทำอะไรเลย ขังไว้ในนี้ ขังไว้ในตะแกรงไนลอนเนี่ยคือมีจิงโกะใส่เข้าไป ไอ้ลูกปลามันก็อยู่ในนี้ อ่าฮาริโกจัง อยู่ในนี้ โอเค เสียบไปหน่อย อันนี้ test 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 โอเค น้อง test ไว้ อันนี้คือ หนึ่งสองสามสี่ขวดนี่ก็คือ ที่ซื้อมาจากอินเทอร์เน็ต paramecium ที่เขา ที่สั่งที่ Amazon นะฮะ เนี่ย สามสามขวดสามร้อยเยนขวดละร้อยเยนตกสามสิบบาทสามสิบกว่าบาท ให้ เอ บี เอส มาห้าเม็ด อืม ถึงเรามีเยอะอยู่แล้ว นี่แบ่งมาว่า ทำนู่นทำนี่หน่อย นี่คือ test อันนี้คือสี่ขวดนี่ก็คือ สั่งมาจากอินเทอร์เน็ต ก็เจาะรูไว้เหมือนกัน ให้การ flow อันนี้คือ ตักเอามาจาก บ่อลูกปลา ก็เห็นมันดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่มันน่าจะเป็นไอ้ พารามิเซียมเนี่ยแหละ สี่ขวดเนี่ย อืม ส่วนอันนี้ขวดนี้ ตักมาเมื่อกี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีใบไม้อยู่ โอเคเดี๋ยวมันจะ บูมหรือเปล่า พารามิเซียม ทำสะอาด เนี่ยงานเยอะ อ่า เนี่ยฮะ ถ้าใครว่างมากก็ มาเลี้ยงเมดากะครับ งานเยอะดี ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ต้องทำให้มันแข็งแรงหน่อย อันนี้จะทำกันแดด ไอ้คือ บังแดดไว้หน่อย บังแดดไว้หน่อย นะฮะต้องแข็งแรงเดี๋ยวพายุมาพายุแรงมาก พื้นมันไม่ค่อยเรียบ มันเลยเอียง พื้นไม่ค่อยเรียบต้องให้พื้นมันแน่นกว่านี้หน่อยพื้นมันเป็นพื้นดินเมื่อก่อนมันเป็น ปลูกพวกดอกไม้อะไรเงี้ย เอียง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  อืม เดี๋ยวต้อง เดินระบบพวกไอ้ ท่อลมพวกนี้ฮะอากาศสายอากาศพวกนี้ต้องเดินให้มันเรียบร้อยกันนิดหน่อยเละเทะไม่ได้ทำเลยเลย เพิ่งมาแตะเนี่ยฮะเมื่อวานก็ฝนตก อืม อืมเนี่ยงี้ไม่ work อะเดี๋ยวก็จะกรอบแตกไอ้พวกสายขาวเนี่ยมันอยู่ข้างนอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อยู่ข้างนอกแต่สายพวกนี้มันจะแข็งแรงอายุการใช้งานมันจะนานน่าจะเป็นสายลมไอ้พวกสายแรงดันลม ไอ้ เขาเรียกอะไรพวกไฮดรอลิกอะไรนะ regulator อะไรที่มัน ในงานโรงงานอุตสาหกรรมอ่ะ อืมเนี่ยฮะ ไอ้กดจังอยู่ที่นี่นะ นี่มันโผล่มาอยู่ เนี่ยแล้วก็ มีจิงโกะผมขังไว้ในนี้ อ่าเดี๋ยวเติมน้ำเขียวเข้าไป ก็ดูว่าสีมันยังไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่เพราะนี่เป็นน้ำใหม่ paramecium ก็ยังมีอยู่นะฮะในนี้ ไอ้ไอ้ ตะบวยตะบวย ว้าว อืม ลื่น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  นี่นี่นี่ น้ำเขียว ใส่ปุ๋ยอะไรไฮโพนิกไฮโพนิกไปซื้อปุ๋ยไฮโพนิกมาที่ร้านเกษตร ถ้ามันไม่เขียว ไฮโพนิกเขาเรียกไฮโพนิก อ่าที่อะไรนะที่พวก ร้านขายดอกไม้ที่เป็นเกี่ยวกับเกษตรฮะเนี่ยเขียวโอเคไหม เขียวขนาดนี้ ถ้ามันเขียวมากแล้วไม่ต้องใส่มันมากไม่ต้องใส่อีกแล้วนะฮะ ใส่พอขนาดนี้นิดหน่อย เรามีออกซิเจนอยู่ บุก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 นู่น เนี่ยมีจิงโกะมันก็ มัน balance อะ สมมติว่าน้ำเขียวมันบูมมากเนี่ยมีจิงโกะอยู่ตรงนี้มันก็ มันก็จะกินน้ำเขียว กินกินกินน้ำเขียวไปให้ clean น้ำเขียวให้ เนี่ยผมจะเลี้ยงไว้ อย่างเงี้ย เยอะๆ เอามาอีกก่อนเตรียมไว้หน่อย โน่น อุปกรณ์ลก เตรียมไว้ กระป๋องกับ กระป๋อง สวยดี อืม เยอะเยอะเยอะ อืมเอาไว้ นี่ไงฮะสามสิบบาท เอาไป ใส่ไว้ ชิบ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  หัวโลกเลอะเทอะ เลอะเทอะมากมาก อ่าเคสใหม่ยังไม่ได้ใช้เลย อืม โอ้โหงานดีจริงๆ ใสมาก สี่พันเยนนะเนี่ย อันละสองพันเยน โอเคนี่ นี่สามพันห้าร้อยเยนพันหนึ่งโอ้โหแพงกัน <laughs> ไม่แพงหรอกใช้ได้ นี่นี่ไอ้นี่มันนี่มันสามสิบ ล้านร้อยเยน อายุใช้งานมันไม่ work ฮะมันไม่ใช่อะคริลิก มันไม่ใช่อะคริลิก ซื้อมาเยอะเหมือนกันแหละ สีงาน นะ อืมอืม นี่นี่สาย เตรียมไว้ โอเค อืมสามสิบเองใช้ไปเดี๋ยวมันก็ลาย แต่ก็เขาก็ ดีไซน์ดีนะผม นะมองได้ ถ้ามีสีขาวด้วยก็ดีแต่ ไม่เอาละ ที่ใช้ไม่ไม่ไม่กี่ครั้งเอง นี่ work กว่า อืม ว้าว หนาประมาณ สี่ห้า มิลนะเนี่ย นี่ติดโลโก้ไว้ข้างหลัง โอเคครับ
Medaka Thailand.